ถ้าวันหนึ่งจากที่มหาวิทยาลัยสัมภาษณ์เราเป็นเราสัมภาษณ์มหาวิทยาลัย
เชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เออ มุกมือถือนี่ถ้าสามารถเล่นไปแล้วนะครับ
อ้าว โอเค ซ้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สาขาวิชากายภาพบำบัด คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร โย
เราเน้นผลิตนักกายภาพบำบัดที่มีทักษะในการป้องกันและสร้างเสริมสุขภาพประชากรทุกช่วงวัย ภายใต้การเรียนรู้ฝึกปฏิบัติงานจริง ในกายภาพบำบัดระบบต่างๆ ถึง 5 ระบบ
กายภาพบำบัดทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ
กายภาพบำบัดทางระบบประสาท
กายภาพบำบัดทางระบบหายใจและหัวใจ
กายภาพบำบัดทางเด็ก
กายภาพบำบัดทางผู้สูงอายุ
เป็นไง โดนใจวัยรุ่นไหม
งั้นผมขอถามอาจารย์ข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าผมจบจากที่นี่ไป ผมจะดูแลยายผมได้ไหมครับ แกเดินเหินไม่ค่อยไหวแล้วผมอยากไปช่วยแกครับ
ช่วยได้ค่ะ ไม่ใช่แค่ยายเราด้วยนะ แต่อีกหลายๆคนในโลกนี้เลยค่ะ มีความรู้อะไรใหม่ๆ อาจารย์ก็จะตามโลกให้ทัน แล้วเอามาสอนเรา เครื่องมืออะไรที่ต้องใช้ให้เป็น อาจารย์ก็จะหามาให้ ไม่มีประสบการณ์ อาจารย์ก็จะหาที่ฝึกฝนให้ แค่คุณมีใจอยากช่วยเหลือใครสักคน กายภาพบำบัดจะดูแลคุณให้ดีที่สุด เพื่อให้คุณไปดูแลคนอื่นให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ใจรักบริการเรียนกายภาพ แอบรักแล้วเขาไม่ทราบ ช่วยไม่ได้ สาขาวิชากายภาพบำบัด คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร